ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หรือ สองพันยี่สิบ ค่ะ อันนี้คือต้นที่ลงประมาณเดือนกุมภา นะคะ เพราะว่าเดือนกุมภาจัดงานฝังลูกนิมิต สองพันสิบแปด นะคะ จัดงานฝังลูกนิมิตที่นี่นะวันที่สี่ ก็จะมีเกษตรกรชุดหนึ่งที่มาอบรมแล้วมาทำบุญด้วย อันนั้นเป็นสักขีพยานว่าเราลง สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็ <laughs> ในละแวกนี้ ก็ได้เห็นว่ามันโตเร็วมากนะคะ ก็คืออันนี้ต้นไซส์ไซส์นั่นแหละที่เรามาลงแต่ตอนอยู่ในกระถางพี่เห็นไหมคะว่ามันขนาดไหน พอลงปุ๊บหกเดือนดูมันโต แล้วนี่คือสองปี ถึงสองปีดีไหมพี่ว่า สองปีนิดๆใช่ไหมคะ
อ่าใช่
สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า
เก้า
สองพันยี่สิบยังไม่ถึงสองปีเลยถึงไหม
อ่าใช่ห้าสิบ
ลงสองพันสิบแปด
แปด
สองพันเอ่อสองพันสิบเก้ากุมภาสองพันสิบเก้าหนึ่งปี
นี่กุมภาก็สองปีกุมภาสองปี
สองปีอ่านะคะผ่านกุมภามาสองปี มันมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่ามันโตขึ้นมันก็จะต้นที่อ่าผลที่ไม่แข็งแรงก็ถูกผลที่แข็งแรงเบียด ร่วงออกไป มันก็จะเหลือเฉพาะที่มันต้องการและแล้วมันดูแลถึงนะคะ อันนี้คือ ผลของประมาณเดือนกุมภาเห็นไหมคะ
อ๋อ
ต้นอายุแค่สองสองปีออกผลผลิตสองครั้งแล้ว
ปีนี้
ครั้งแรกจนเราได้จัดงานแล้วนะคะ
พี่คิดว่าน่าจะตกน่าจะต้นหนึ่งตกประมาณกิโลระยะที่เก็บไว้ปีที่สองนี่ครับ
อ่าเดี๋ยวนะคะ ปอนปอน ปอน ปอน มาช่วยแม่หน่อย นะคะเนี่ยมาดู
โอ้โหต้นนี้ ดกดกมากดกมากหนึ่งสอง
นะคะ ต้นต้นต้นนั้นถูกด้วงกิน
อ๋อ
เห็นไหมคะ
หนึ่งสองสาม
ถูกเจาะทะลุทะลวงเลยนะคะน่ะแต่เราซ่อมเราด้วงออกแล้วก็อัดดินเข้าไปใหม่ นะคะแล้วก็รากเขาก็เดินใหม่เขาก็แทงจันได้ปกติ แต่ถ้าเป็นชาวบ้านก็ขุดทิ้ง อ่า
ครับ
ทีนี้ในการคุมถุงนะคะ พี่ยกเลยค่ะพี่ช่วยหนูยกก็ได้ เพราะว่าหนูถือกล้องอยู่ อ่านี่นะคะในการคุมถุง แล้วก็คุมจนชิดนะคะด้านในเพื่อที่จะไม่ให้มดมันไต่เข้าไปเราจะพันเทปให้หมดเลย นะคะทีนี้มาดูถุงของเรา นะ ถุงของเราเห็นไหมคะใบใหญ่แล้วก็พอเวลามันผลมันร่วงตกลงมาปุ๊บมันจะอยู่ในนี้มันจะไม่อยู่ชิดนะคะมันจะไม่อยู่ชิด
อันนี้ผลผลนี้ไม่ได้ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งอะไรเลย
จะร่วงตกมา ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งค่ะ
คือผสมปล่อยเลย
เอาปอนมาแกะ
ผสมแล้วปล่อยเลยใช่ไหมครับนี่ครับโอเค
ค่ะ มาแกะแล้ว มาแกะถุงแล้วยกขึ้น เข้าไป
ตรงไหนตรงนี้
อ่า แล้วถุงนี้นะคะ ใช้ตาข่ายอย่างดีที่เอ่อทำลงเมลอนนะคะอันละเอียดถึงสี่สิบตาเพี้ยเข้าไม่ได้นะคะ เอาอย่างดีเลย หรือถ้าเกษตรกรจะเอาแค่ป้องกันผลร่วงทิ้งก็ได้อ่ะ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 เอาใส่ถัง
จะทางไหน
อ่าใส่ถังหรือไม่ได้เอาถังมาก็ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
โยนลงบ่อแล้ว
โยนลงบ่อแล้วก็มันจะเน่าแล้วด้วงจะมา อ่า อ่ายกขึ้น นะนี่คือคือถุงนี่ใช้ได้ไปสี่ห้าปีนะคะไม่ไม่มีการพัง แต่ถ้าใช้สปันบอลปีต่อปีต้องทิ้งเพราะมันกระดาษ มันขาด แต่อันนี้มันจะไม่ขาดซื้อครั้งเดียวยาวเลย ถ้าเราต้องการเปิดผลเราก็ทำอย่างนั้นนะคะ จับปอนเอาตะข่าย ปอนเอาเอาเอาที่ที่มัดทำทำการยกขึ้นให้ให้ดูว่า เออนั่นนะคะ เอามาฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้
นี่เลยจะ
เนี่ยเอาไปฝั่งนู้นมันจะได้ล็อกไว้ อ่า อ่าเห็นไหมคะ ก็จะง่าย นะคะเก็บผลเก็บอะไรง่าย
อย่างนี้เราจะเปิดหลังจากคุมอย่างนี้ต้องมีการเปิดไหมครับ ระหว่างที่
ไม่เปิดค่ะ
ยาวไปจนจนจะเก็บผลเลยหรือยังไง
ค่ะ ใช่แค่ใช่ค่ะแล้วก็คอยหมั่นดูแลก็คือเห็นไหมคะว่ามันบิดไปอย่างเงี้ย มันบิดไป มันดูแลก็คือเอามันออกมา มันจะได้ยืดตรงๆได้นะคะ ยืดสาย ตรงๆได้ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวมันก็จะเบียดกันแล้วขาดร่วงเห็นไหมคะ
อืม
ที่ต้องดูก็คือต้องมาเปิดดู
นี่รูปแบบนี้
นะ อ่า
อ๋อ
อันนี้มันไม่มันมันไม่ใช่มันก็จะร่วงหลุดออกไป นะคะมันถ้าเรามาปลิดเนี่ย พี่คิดดูว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการปลิด นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่ไหวมันก็จะนั่นออกออกมาของมันออกมาเอง นะคะก็ต้องสาวอย่างเงี้ย อ่า ตอนนี้สำคัญคือคุมให้ได้ก่อน
ทุกๆกี่วันมาทำอย่างนี้ครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เออ
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะ อันนี้ต้องเก็บผลออกไปให้หมดมันจะเน่าเก็บออกเก็บออกเก็บออกจากพื้นที่ นะเก็บออกจากพื้นที่ไม่ให้มันเน่าค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาร่วงปุ๊บเราทำเนี่ย มันจะถูกอยู่ในถุง นะคะ เวลาเราทำเราจะอยู่ในถุงก่อน แล้วก็เอาถุงเทออกไป
โอเค
อ่า อ่าพี่ดูพี่ดูต้นเนี่ยสองปี พี่ได้ขนาดเนี้ยแล้วพี่จะเอาต้นเล็กไปเลี้ยงรอ
มันจะเสียเวลานะ
เสียเวลา
คราวนี้ต้นอย่างนี้ปีที่สองนี้คาดว่าจะได้สักถ้าบำรุงดีๆอย่างของพี่นี่น่าจะอยู่ที่กี่โล
นะคะ ค่ะ